สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่BUGpairoj ยินดีต้อนรับสู่แหล่งเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรียนจนตายก็ไม่เก่ง เรียนจนตายก็ไม่รู้ ถ้าคุณไม่ได้ดูBUGpairoj คุณอย่าเพิ่งตายนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สอนอะไรเหรอ สอน Intranet ครับ คอร์สแรกที่เราจะสอนนะครับ Intranet ไม่ฟรีครับไม่ฟรี อันนี้ดีมีประโยชน์แต่ไม่ฟรีนะครับ เรียนไม่ฟรี เรียนแล้วทำอะไรได้ ทำ Intranet ในองค์กรได้ เฮ้ยทำงานมาเกือบ40 ปีแล้วคำว่า Intranet คืออะไร งงไหม เคยได้ยินแต่อินเทอร์เน็ต Intranet ทำไมไม่เคยได้ยิน ทำงานจนจะเกษียณแล้ว ถ้าเรามีความรู้ มีองค์ความรู้ในองค์กรนะครับ แล้วเรา กลัวมันหายไป กลัวมันสูญหายไป ทำเก็บไว้ครับ นอกจากมันเป็น paper แล้ว งานบางอย่างมันเป็นวิดีโอ มันเป็นเอกสาร document ที่สามารถสแกนเก็บ ไว้ใน Intranet คุณออกไปคนอื่นจะเข้ามาเรียนต่อได้ พนักงานเข้ามาใหม่ ไม่ต้อง train ใหม่ login เข้า Intranet คุณก็จะเห็นองค์ความรู้ได้ ทั้งหมด นะครับ รวมถึงเรียนเสร็จคุณยังไปทำเว็บไซต์บริษัทได้ เรียนแค่นี้คุณไปทำบริษัทเองได้เลย ไม่ต้องไปจ่ายจ้างเป็นหมื่นเป็นแสน นี่ เรียนเสร็จทำเองเลย จ่าย390 บาท คุณทำเว็บไซต์ให้บริษัทเองเลยนะ500 บาท คุณจดโดเมนจริงได้เลยนะ 1,500 บาท คุณถามได้ตลอดชีพ ถ้าผมยังสอนอยู่เนี่ยก็ถามไป ได้ตลอดชีพนะ สุดท้าย รับจ้างเขียนเว็บไซต์เองได้ คุณจ่ายเงิน 1,500 บาท คุณไปรับงาน แค่งานเดียวคุณก็ได้เกิน 1,500 บาทแล้ว ถ้าในเว็บไซต์มี YouTube มีเรียนได้ แนะนำให้ทุกคนเรียน เพราะมันเป็นช่องทางหนึ่งที่หาเงินได้ แต่ถ้าเขาสอนเพื่อ ให้เรารู้ อินเทอร์เน็ตมีเพื่อนมีถาม แต่ถ้าอยากเรียนเพื่อหาเงิน รับจ้างทำเว็บไซต์ได้ เรียนเพื่อหาเงิน ไม่ได้เรียนเพื่อรู้นะ เรียนเพื่อหาเงินไม่ได้เรียนเพื่อรู้ ถ้าเรียนเพื่อรู้ในอินเทอร์เน็ตเขาจะไม่บอกเทคนิคและทิปคุณ เขาจะไม่บอกเทคนิคความลับว่ามันทำยังไงว่าหาวิธียังไง ส่วนใหญ่เขาจะไม่บอก บอกอาจจะบอกนิดนึงแต่ลึกๆเขาจะไม่บอกนะครับ แต่ถ้า เรียนเพื่อรับจ้าง ผมก็จะไปหาเทคนิคมาบอกกันแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปหาเทคนิคมาบอก แต่ว่า ได้เงินแน่นอนนะครับเพราะว่าสอนจากเคสจริง เคสนี้รับมา 50,000 บาทนะครับ อยู่40 วัน จะพาทำของจริง เลย ไปโหลดธีมมาจริงๆทำยังไงไปโหลดปลั๊กอินมา จริงๆเลย เคส 50,000 บาทนะครับในเคส 50,000 บาท เราจะได้เห็นโดเมนจริงเว็บไซต์จริงนะครับ 50,000 บาททำไงบ้าง สนใจสมัครจ่ายเงินโอน รอเรียน เรียนเสร็จทำไม่ได้พี่ครับผมเรียนแล้วทำไม่ได้ขอคืนเงินหน่อยครับเชิญ ตามสะดวก ผมทำหน้าที่ผมแล้วว่าผมทำให้คุณหาเงินได้ถ้าคุณบอกว่าคุณทำแบบนี้แล้วคุณหาเงินไม่ได้ ขอทั้งคืนครับ ยินดี นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ เรียนออนไลน์ผ่าน Zoom นะครับเรียนออนไลน์ผ่าน Zoom นะนัดเป็นเวลา ส่งทาง แบบฟอร์มการสมัครนะครับ จำนวนจำกัดเอา20คนพอ20คน สอนแค่20คนพอ นะครับ ถ้าใครอยากให้เปิดอีกก็ ราคาไม่เท่านี้แล้วแค่นั้นแหละ ง่ายๆสั้นๆง่ายๆเอา20คนพอ ค่าไฟพอ20คน เรียนเสร็จ ทำไม่ได้คืนเงินแค่นั้นนะครับสวัสดีครับ